หลอดจากเขามานิดหน่อย หลอดกำลัง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ขึ้นมัน
นิดหน่อย
แต่นี่มันราคาคงตัว อยู่กับแป้ง มันอยู่กับแป้ง ราคาดีบ่ดี
ไปลงมัน บ่คือมันนั่นนอกเด้ มันนั่น บ่คือทางนอก บ่แม่นลงมันนี่เขา
มันนี่สายพันธุ์ใดนี่ สายพันธุ์ใดมัน
ซื้อมันรวมนะ
มันรวม
มันพอดีก็ชอบเพชรบูรณ์เลย โอ้ พอดี พอดี
หัวดีกว่า
เก็บไว้วะ
โอ้ย
หน้ารถ ต้องเข้า
เฮ้ย คือเมียกินมัน
แกงไก่กับมี
เนี่ย กว่าแมง
มันสองงาน สองงาน งานกูแล้วแล้ว แต่ว่าท่านเอาขึ้น ขึ้นงานนี่ก่อนครับ งานนี่ได้รถที่เต็มรถแล้วครับนี่ รถนี่จักตันนี่ คันเต็ม 8 ตัน ตันละ
8 ตัน
8 ตัน ตันละ 2,000 ตีทิ่มเลย ไปเบิ่งแป้งอีกเทื่อนึง
แป้ง
แต่ว่าหอดกันมันร่วม
แป้งว่ามันเป็นแป้งสปริงซ่องเลยเด้ เป็นแป้งเส้นลุกก็บ่รู้เลย <laughs> แป้งมันก็หัวใหญ่ดีอยู่ เต็มดีอยู่
มันบ่ต้องห่วงเลยว่า หัว
ก็หัว
แขนก็มี
เออ ขนาดว่าเต็มที่เด้อนี่
เออ ว่าได้ใส่ปุ๋ย
ไก่